ถ้าหากคุณอยากได้รถยนต์ฟอร์ด
สวัสดีครับ JMINTFORD นะครับผม Everest Wildtrak ราคาณปัจจุบัน หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มากับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร เกียร์เป็นเกียร์ Electric Shifter เกียร์ไฟฟ้าอัตโนมัติ สิบ สปีด กับราคาที่แพงขึ้นมาจากตัวท็อป สองหมื่นห้าพัน บาทเนี่ย มีอะไรแตกต่างจาก Everest Titanium Plus บ้าง สามารถรับชมได้ในคลิปเต็มๆ ทาง YouTube ช่อง JMINTFORD นะครับผม รวมถึงหากคุณผู้ชมกำลังสนใจรถยนต์ Ford อยู่ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน มีเงื่อนไขในใจอย่างไร อยากใช้เงินออกรถกี่บาท อยากแต่งมากน้อยประมาณไหน หรืออยากทราบว่าทำอาชีพนี้สามารถออกรถได้ไหม เงินเดือนเท่านี้สามารถออกรถได้ไหม ลองทักมาคุยกันนะครับ รับประกันว่าจริงใจ โปร่งใส ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ก่อนจากกันไป ผมรบกวนช่วยกดติดตาม กดไลค์ ช่อง JMINTFORD เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
บอกผม ทุกข้อเสนอตรงไปตรงมาไม่สับสนทุกการ